ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ <laughs>
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เป็นการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ของนักเรียนชั้นป .ห้า เรื่อง งานจิตรกรรมนะครับ งานจิตรกรรมคืออะไร มีกี่ประเภทและเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยนะครับ อ่างานจิตรกรรมหมายถึงงานศิลปะที่ แสดงออกด้วยการขีดเขียน การวาดหรือการระบายสีให้เกิดเป็นภาพ เป็นผลงานที่มีลักษณะสองมิติ อยู่บนกระดาษแผ่นไม้ ผนังหรือพื้นที่เป็นเรียบๆเนี่ย ก็คืองานจิตรกรรมนะครับ ทีนี้งานจิตรกรรมเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือ การวาดเส้น การวาดเส้นก็คือการใช้ดินสอ แรงเงานะครับ อย่างเดียว เป็นภาพขาวดำ นะครับ หรือเป็นภาพสีก็ได้โดยใช้ดินสอ อาจจะเป็นสีที่เป็นสีเดียวนะครับ อย่างตัวอย่างนี้เลยนะฮะ ต่อมาคือการระบายสี การระบายสีก็ง่ายๆเลย ตรงตัวก็คือการใช้สีในการ ทำงานศิลปะลงไปนะครับ สีเนี่ยก็มีหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นสีโปสเตอร์ สีอะคริลิก สีน้ำมัน สีน้ำ สีไม้ สีชอล์ก สีเทียน นะครับ ทีนี้มาดูลักษณะของงานจิตรกรรมบ้างนะครับ งานจิตรกรรมลักษณะนี้ที่เป็นภาพแบบนี้ เรียกว่าภาพหุ่นนิ่งนะครับ หุ่นนิ่งก็คือ ที่มันอยู่นิ่งๆ ไม่ขยับนะครับ ไม่มีชีวิตนะครับ เป็นสิ่งของหรือเป็นวัสดุต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา เอามาวาดและระบายสี ส่วนอันที่สองต่อมาก็คือภาพคนเหมือน ภาพคนที่เป็นคนครึ่งตัวนะครับ คนครึ่งตัว เห็นแค่ช่วง หน้าจะไปถึง ท้องนั่นเองนะครับ ต่อมาคือภาพภาพคน หรือเขาเรียกว่า figure painting ก็คือคนเต็มตัว เห็นตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย มีอิริยาบถต่างๆ ให้เราได้เห็นนะครับ ต่อมาคือภาพทิวทัศน์ภาพต้นไม้ใบหญ้าภูเขาทะเลที่เป็นธรรมชาติ นิยมจะวาดลักษณะเป็นแนวยาวนะครับ ภาพทิวทัศน์ ต่อมาจิตรกรรมฝาผนัง ภาพวาดทุกชนิดที่อยู่บนฝาผนังก็คืองานจิตรกรรมฝาผนัง ไม่ว่าจะเป็นถ้าตามที่เราเรียนเคยเห็นคือตามวัดใช่ไหมที่เป็นภาพพุทธประวัติพุทธชาดกต่างๆนั่นเองนะครับ ต่อมาสุดท้ายคือภาพสัตว์หรือ animal figure ก็คือการวาดภาพสัตว์ในอิริยาบถต่างๆนั่นเอง อ่า ลักษณะของงานจิตรกรรมก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ทีนี้เรามาดูการบ้านประจำสัปดาห์กันเลย อ่า การบ้านประจำสัปดาห์นี้คือจะให้นักเรียนเนี่ย วาดภาพสัตว์เลี้ยงของนักเรียนและระบายสีให้สวยงาม คุณครูแล้วถ้าบ้านหนูไม่มีสัตว์เลี้ยงล่ะทำยังไง ก็เอาสัตว์เลี้ยงเพื่อนบ้านก็ได้ หรือสัตว์ที่นักเรียนอยากจะเลี้ยงก็ได้ สัตว์เลี้ยงสักหนึ่งตัวจะเป็นหมาแมวหนูคางคกกบเขียด จิ้งจกตุ๊กแกก็ได้หมดนะครับ สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ตั้งใจทำงานนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพอย่าออกนอกบ้านนะครับ ขอบคุณครับ